สวัสดีครับผมมากินข้าวน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยครับ เมนูง่ายๆเมนูอีสานบ้านเฮา ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมมีอย่างไรนะพี่น้องกับข้าวมื้อนี้นะครับเนาะไส้กรอกอีสาน ซุปเปอร์ตีนไก่ใจใส่หน่อไม้ดองพี่น้องนี่ ออกมาใหม่ๆเลยครับนะกินมาเลย <laughs> นี่ ไส้กรอกอีสานเฮานะครับเนาะเฮ็ดกินเองทำกินเองบ่ต้องซื้อเพิ่น น้ำจิ้มแซ่บๆนัวๆนี่ครับครับเป็นยังไงครับก่อนจะรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพราะข้าวเหนียวอีกคือเก่า เพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆก็ใหญ่สีฝรั่งเศสวันแหละมาพี่น้องข้าวเหนียวอีกคือเก่าละเมื่อนี้ก็ได้นี่ เมนูบ้านๆเฮานี่ละแซ่บอีกคือเก่าละมา จำเจียวขมๆมึงกันนะ อืม ต้องเกาะอีสาน กินซ้ำนี่ก็พอละเป็นพี่น้องมือ อืม สมมือลุยเลยพี่น้อง คืออยากแกงแล้วไม่สม ไล่ไป ซื้อไก่ก็เลยเอาตีนไก่ละ <laughs> ซุปเปอร์เพิ่นนี่ละต้มแกงไข่ หอมปลาร้า ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ เปิดขนาด เมนูอีสานบ้านเฮา น้ำจิ้ม มั่งมือแล้ว อืม เมนูนี่อยากกินย่างแน่เลยนะพี่น้อง พอเป็นได้แหนนะ อืม ได้การเลยพี่น้อง ส่วนน้ำลองคอ มีลูกโดดใส่พร้อมเลยเผ็ด วันนี้กินข้าวอยู่ร้านใส่อัน ตำพริกกันผัดกะเพราพริกหลายแสบท้องมาพี่น้อง อืม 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 มีแต่ ไก่บเอฟขาเพิ่น อืม อืม ได้การได้การพี่น้อง เมนู แหนตีนไก่แหน ซุปเปอร์ แล้วก็ ลองสับ พริกบ่เป็นตะเผ็ดกับเผ็ดดิ ตักยากเลย ขาเหลียง อืม แห่นตีนไก่ <laughs> ซุปเปอร์ เห็นแต่เขาเจ้าแกงเส้นน้ำแอนแกงเห็ดน้ำยาขนมจีน <laughs> พีซีเลยอยากกินใส่กับแกงน้ำไม้ดอง ก็เลยจัดจากไม้ใช่พี่น้องเลย ต่างคนต่างหมักเนาะพี่น้องเนาะหมักก็คือกัน อืม ลูกโดด การที่ฝรั่งกำลังดี อืม เพิ่นนี่ไง ไปแห่งขานี่กัน อืม เขาท่าเขาท่าพี่น้องเลย ถึงห่อนถึงเผ็ด แกงออกมาห่อน ไอ้มึงมึง ห่อนถึงห่อนเผ็ดพร้อม อืมแซ่บ มันคือแกงใส่เนี่ยเพิ่นนะพี่น้องแกงใส่ อืม เมนูนี่ แต่กินยากไงพี่น้องใช่มันได้ได้แทะเอา อืม จวดจัดเหือหอน ยังใส่มือเอานะพี่น้องเลยจะว่ากันเด้อ อืม อืมโอ้ยเผ็ด น้ำตาแตก อืม อืม มันไม่กลม ไม่ไม่รู้นี่กินยากแล้วพี่น้อง ได้แทะ โอ้ย อืม อืม โอ้ คักเผ็ด เมนูกินยาก โอ้เผ็ดเลยพี่น้อง ครับคลิปกินไส้กรอกอีสานน้ำจิ้มเผ็ดๆแกง ซุปเปอร์ตีนไก่ใส่หน่อไม้ดองกะคักอยู่เด้พี่น้องเด้อลองให้กินมั้งครับไก่ กะจิกจิกยากแน่เลยเห็นได้แชะ ได้เห็นเอาก็เราก็เนี่ยครับคลิปนี้พี่ซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อตามมากันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนำเลยนะครับฝากไว้เลยหวังอกก็